อั๋น ภูวนาท ขอเคลียร์ หลังถูกหาว่าแทงข้างหลังหนุ่มศรราม แย่งงานพิธีกร หลังจากที่หนุ่มศรรามประกาศลาออกจากรายการถามสุดซอยวีคเอนด์ทางช่องเนชั่น ยี่สิบสอง ก็ทำเอาหลายคนจับตามองว่าเกิดอะไรขึ้นหรือไม่ เพราะอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์เพิ่งออกจากรายการไปเมื่อไม่นานมานี้ และต่อมาก็ได้มีการเปิดเผยว่าอั๋น ภูวนาทจะมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรแทน จึงทำให้มีดราม่าตามมาอีกจนได้ เมื่อชาวเน็ตบางคนเข้าไปต่อว่าหนุ่มอั๋นประมาณว่าแทงข้างหลังและแย่งงานหนุ่มศรราม ล่าสุดเมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อั๋น ภูวนาทได้โพสต์ชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าว ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ระบุว่าอยากขออนุญาตพูดนิดนึง เนื่องจากมีคนส่งข้อความมาพูดในเชิงว่าผมแทงข้างหลัง แย่งงานพิธีกรจากรายการพี่หนุ่มศรราม คือผมได้รับการติดต่อมาจากรายการถามสุดซอยทางช่องเนชั่นในวันเสาร์ที่ผ่านมา เมื่อประมาณวันพฤหัสบ่ายๆ โดยยังไม่มีการคุยรายละเอียดใดๆ แม้แต่ค่าตัว วิธีการทำงาน ช่วงเวลาการถ่ายทำ หลังจากนั้นนอกจากทราบว่าพี่หนุ่มศรรามติดธุระ ไม่ได้มีการติดต่อวางแผนล่วงหน้า เพื่อให้มาทำรายการแทนแต่อย่างใด ดังข่าว ผมกับพี่หนุ่มศรราม สนิทสนมกันและรักกันมาก ไม่ได้มีการผิดใจ แย่งงานใดๆกันเลย เพราะเรางานเยอะทั้งคู่อยู่แล้ว แต่รายการถามสุดซอยเป็นรายการที่ดีมาก และมีทีมงานคุณภาพ ที่ผมเองเคยมีโอกาสเป็นแขกรับเชิญมาก่อน จึงทำให้มั่นใจ ที่จะตัดสินใจรับงานได้อย่างง่ายดาย ไม่อยากให้เข้าใจผิดนะครับ จึงขออนุญาตอธิบายรวบเลยทีเดียว ขอบคุณทีมงานและช่องเนชั่นที่ให้เกียรตินึกถึงผม และมีโอกาสได้ทำงานดีๆที่มีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมครับ